รีวิวศัลยกรรมยกคิ้วหางตาเฉี่ยว ซ่อนแผลเนียนใต้คิ้ว by คุณหมอพิกุล เคสนี้ก่อนทำชั้นตาสวยมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามีปัญหาหางตาตก และมีริ้ว3ชั้นบริเวณหางตานะคะ ก็จะแก้ไขด้วยการศัลยกรรมยกคิ้ว subbrowlift ซ่อนแผลเนียนไว้ใต้คิ้วนะคะ subbrowlift ก็จะเหมาะกับคนที่ชั้นตาสวยอยู่แล้ว แต่ว่ามีปัญหาหางตาตกแต่ไม่อยากทำตาสองชั้นนะคะ หลังทำเสร็จทันทีนะคะ หางตาถูกยกขึ้นนะคะ โดยที่แผลก็จะอยู่ใต้คิ้วนะคะ คุณหมอจะเย็บ double lock นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะเป็นคีลอยด์หรือรอยแผลเป็นนะคะ ครบ 10 วันหลังทำคนไข้มาตัดไหมนะคะ แผลสวยมากๆเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าหางตาดูเฉี่ยวขึ้นนะคะ จากที่หางตาตกตอนนี้ก็คือถูกยกขึ้นสวยมากๆเลยนะคะ ยกคิ้วสวยๆต้องคุณหมอพิกุลนะคะ ใครที่สนใจก็ทักสอบถามโปรโมชั่นหรือจองคิวได้ที่ข้อความได้เลยนะคะ